รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพฤหัสบดี 19 สิงหาคม 2564 ค่ะ ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วค่ะ รายงานตัวเวลา 6 โมงเช้าเวลาดีๆนะคะ กับข่าวสารด้านการเกษตร และหลากหลายเรื่องที่น่าสนใจ ช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต ประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดโครงการสหกรณ์ร่วมใจช่วยแท็กซี่ไทยสู้ภัยโควิด -19 โดยโครงการดังกล่าวเป็นการมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ขับรถแท็กซี่ที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์แท็กซี่ต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครเพื่อช่วยเหลือและเยียวยาสมาชิกสหกรณ์แท็กซี่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวให้กับสมาชิกสหกรณ์แท็กซี่ปัจจุบันพบว่าจำนวนผู้โดยสารแท็กซี่ลดลงมากกว่า 50% ส่งผลกระทบทำให้รายได้ของสมาชิกสหกรณ์แท็กซี่ลดลงด้วยเช่นกันทำให้รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายจึงได้สั่งการให้กรมส่งเสริมสหกรณ์เร่งบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นมีแนวทางใน2ด้านทั้งในด้านค่าใช้จ่ายด้านรายได้เพื่อบรรเทาปัญหาในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงแรงงานโดยให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงแรงงานเพื่อให้คนขับรถบริการที่อยู่ในระบบสหกรณ์ทั้งรถแท็กซี่3ล้อเล็กรถ2แถวหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าสู่มาตรการ 40 ของกฎหมายแรงงานให้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลคนละ 5,000 บาทและการเข้าสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมทั้งจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพสหกรณ์นอกภาคการเกษตรให้จัดสรรเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์อัตราดอกเบี้ย1% ให้กู้ยืมไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ทั้งนี้สหกรณ์แท็กซี่มีจำนวน 59 แห่ง มีสมาชิก 50,974 คน มีจำนวนรถแท็กซี่ 9,555 คัน ที่ผ่านมากรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีหนังสือหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเยียวยาช่วยเหลือสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั้งผลกระทบด้านภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการประกอบการ ค่าใช้จ่ายในการตรวจสภาพรถ ค่าเชื้อเพลิง และค่าเบี้ยประกันภัยภาคสมัครใจ ผลกระทบด้านการชำระหนี้ สถาบันการเงิน รวมทั้งขอเข้าร่วมโครงการเยียวยาจากภาครัฐตามมาตรการต่างๆแล้ว ซึ่งขณะนี้คาดว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความช่วยเหลือของแต่ละหน่วยงาน
ก็ได้ประสานกับทางอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ว่าตอนนี้แท็กซี่เนี่ยมีปัญหาก็คือเรื่องค่าที่จอดรถเพราะว่าได้ คือมีแต่รายจ่ายแต่ไม่มีรายได้เข้าแล้วทำอย่างไรให้ในเมื่อไม่มีรายได้ก็ต้องทำให้รายจ่ายเนี่ยลดน้อยลง ก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกับกรมธนารักษ์เราก็ได้ไปหาที่จอดแท็กซี่ให้นะคะก็ได้ประมาณ เป็นหลายประมาณพันกว่าคันนะคะแล้วก็เป็นร้อยไร่เลยที่สามารถให้แท็กซี่จอดโดยไม่เสียค่าเช่าอันนี้ก็คือการบรรเทาภาระในการค่าใช้จ่ายของแท็กซี่ของแต่ละคน แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีปัญหาคือแท็กซี่เนี่ย บางท่านตอนนี้ได้กลับไปต่างจังหวัดก็จะมีปัญหาเรื่องพื้นที่แท็กซี่ทางในกรุงเทพอันนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ประสานทางกระทรวงแรงงาน ให้ทำการจ่ายชดเชยให้กับแท็กซี่ที่กลับไปต่างจังหวัดด้วยแล้วก็หลายๆขั้นตอนที่เราทำได้นะคะและเป็นภาระหน้าที่ที่เราจะต้องดูแลแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่แท็กซี่เดือดร้อนแล้วต้องการประสานกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรเราจะเป็นคนกลางให้เลยตอนนี้เราเป็นเหมือนกับว่าเป็นแขนขาให้กับ พี่น้องของชาวแท็กซี่ได้สามารถเดินได้
ให้จังหวัดต่างๆได้จัดเป็นโครงการสนับสนุนพี่น้องสหกรณ์สมาชิกที่ประสบความเดือดร้อนนะครับ ผ่านทางสันนิบาตจังหวัดร่วมกับทางสหกรณ์จังหวัด แล้วก็ ขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดนั้นๆนะครับจัดเป็นชุดยังชีพชุดยังชีพนั้นก็จะประกอบไปด้วย ของที่เป็นขบวนการสหกรณ์ทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น ข้าวสาร หรือว่าน้ำตาลหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เป็นของขบวนการสหกรณ์เป็นการ ช่วยเหลือพี่น้องในขบวนการสหกรณ์ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ไม่ทอดทิ้งพี่น้องขบวนการสหกรณ์แท็กซี่
ครับก็ตลอดระยะเวลาของเรานะครับร่วมกับมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ในฐานะผมเป็นเลขามูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่นะครับและเป็นประธานชุมนุมนะครับเราได้ร่วมกิจกรรมนะครับก็แจกของนะครับมาวานก่อนนี้ก็แจกประมาณ 1,500 ชุดวันที่แล้วก็แจก 2,500 ชุดชุดหนึ่งประมาณ500 บาทนะครับก็เราได้ทำข้าวกล่องตั้งแต่โควิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราก็ได้ทำร่วมกันนะครับช่วยกับสมาชิกนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันหนักนะครับเราก็จะไม่ทอดทิ้งใครอยู่ตรงไหนนะครับในนามฐานะเป็นประธานนะครับก็ได้คุยกับท่านอธิบดีและท่านนายกวิทูลแนวพนิชนะครับให้ประสานกับ สหกรณ์บริการทั่วประเทศไทยนะครับเพื่อมีมาตรการช่วยเหลือ สมาชิกนะครับ
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสร้างอัตลักษณ์ผลไม้ไทย สร้างมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็สร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับเกษตรกรท้องถิ่นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ